มาติดตามช่องอากาศที่ทำเมื่อคืนนี้เนาะ ใส่แล้วเป็นยังไง นี่นี่ <laughs> นี่ไงใส่แล้วทาสีบอลเงินด้วย อันนี้แหละเพราะว่าเราจะใส่ฝ้าเพดานขึ้นไป มันก็จะมีที่ เวลาอากาศมันโดนความร้อนเนาะมันก็ไม่มีที่ที่จะระเหยออกไป มันอาจจะทำให้บ้านระเบิด <laughs> บ้านลั่นเสียงดังตอกแตกตอกแตกมีสองรูนะ มีสองรู สองช่อง ทำเองนะ ไม่ต้องไปซื้อนะทำเอง สองช่อง ถ้าจะแถมอีกอันหนึ่งก็จะสามช่องตัวนั้น แต่ว่าคงไม่จำเป็นละมั้งตัวนั้น เราไม่ทำเพดาน เราไม่ทำฝ้าเพดานเราก็เลยไม่อยากจะใส่เท่าไหร่ เอาไว้กันลม ทำให้มันหนาๆไว้กันลมกันฝนดีกว่า ยุง ค่ำแล้วยุงมา ถ้าเราติดฝ้าเพดานตีขึ้นไปข้างบนหลังคาในอีกก็จะรับกันพอดีเนาะ จะเป็นแมทกันพอดี แต่ว่ารอก่อนวัสดุยังไม่มาเนาะ เราก็เลยทำอันอื่นรอ อันนี้อาจจะไปใส่ทีหลังก็ได้ ไปอะไรไปวัดความยาวของมันบ่
ใช่ใช่
วัดความกว้างความยาวเพื่อจะไปตัด วัดไป จนได้240ก็จะวัดความกว้างของตัวนั้น เท่าไหร่กับเท่าไหร่
23 16.5
<laughs> เย็บหนึ่งยังบ่โผล่มาบักหำเด้ย้อนเด้ รูน้อยหนึ่งบ่ต้องเลื่อนมาทางนี้อีกบ่น้อยหนึ่งบ่ หรือพอดีละ ยิง
เบิ่งก่อนแม่อย่าฝ่ายิงไปเฮ้
ยิง
ยิงยิงถึกดิ
เดี๋ยวถอยไปอีกชิถอยไปดูห่างๆชิ เอากลางๆไว้ก่อน กันร่วง สรุปแล้วประตู 3 บานวงกบ 3 บานน่ะ 11,670 บาท
ฮะ ทั้งหมดนะ ที่ถูกแค่
แจกแล้ว ประตูบานละ 2,700 เนาะ
10,000อ๋อ
11,670 วงกบเอาไม้แดงมันก็เลยถือบ่เอาไม้สัก
อ๋อ
ไม้แดงก็พอ
ไม่ต้องถึงขนาดไม้สักว่ะ
บานประตูน่ะไม้สัก <laughs> วงกบเอาไม้แดง งวดก่อนกับบริษัทนี่แหละมา <laughs> อีกคนหนึ่ง อันงวดก่อนนามสกุล วงเครือสอน แต่ว่าหลุดคันนี้ล่ะ หมอนะ นี่เอาสุกเข้าไปไว้หมองหัน นี่เข้าไปหนาเงินตัวนี้ล่ะ สองบานกับวงกบ สามอันเหรอ เออ โอ้ มีฮอดล้อรถใหญ่ตัวนี้ไอ เมื่อกี้นี่เอาโทรศัพท์ไปถึงเฮือนพุ่นหลานเอาลงไปให้ เมพัดอยู่พุ่น <laughs> ก็เลยว่าอันเอาโทรศัพท์มาหาย่าวะ ย่าสิหลับน้ำเพิ่นเอง โอเค อ่ะ มาพี่ไอ้ นั่นดิเอาไว้ซอกนั่นละ ละค่ะในเข้าไปเลยก็ได้ พูนไปไก่ทางไว้ทางเสียมมือก็ได้ เดี๋ยวไอ้เอาซอกเอียงเอียงให้ลูกเดี๋ยวดูมือเอาเอียงเอียงไปทางนั้นก็ได้มันไม่เปียกหรอกเออ โอเค ซอกดันดันเข้าไปเลย สิเอาใส่เฮือนหลังบ้าน โอเค เอาล่อใหญ่ไปยังไงไปใส่ นี่ เดี๋ยวไม่เอาไปให้ บ่เอาแล้วแต่สะดวกจ้ะ เดี๋ยวไม่จับสร้อย เอาทีละอันบ่โอเค ฮะ สั่งบ้านนอกดาวทางหลังบ้านจ้ะ หลังนี้รีโนเวทเอาหลังนี้ มาเดี๋ยวโอนเงินให้